ครับฝั่งตรงข้ามที่เห็นอยู่ก็คือโรงเรียนอุดมศึกษาเหมือนกัน แต่มีอยู่สองฝั่งถนน เป็นบรรยากาศที่ยืนอยู่นี่คือชั้นที่ 6 ซึ่งเป็นชั้นที่101 หมู่ 1 หมู่ 2 เข้ามาพัก เป็นทีมงานเลิงนกทา นี่ครับพักอยู่ที่ในห้องเรียน ก็ สะดวกสบายครับมีห้องน้ำห้องท่า สมบูรณ์ ครับบรรยากาศ รอบๆนะครับ บนดูจากชั้นที่ 6 ของโรงเรียนอุดมศึกษา ซึ่งเป็นที่เข้าพัก ด้านล่างก็มีร้านอาหารตามสั่งร้านข้าวร้านแกง พร้อมสามารถลงไปรับประทานได้ ครับมีลิฟต์ขึ้นมามีห้องน้ำห้องท่าครับขึ้นมาชั้นที่ 6ด้านนี้คือห้องที่พัก ของ หมู่ 2นะครับ ตรงนี้คือบรรยากาศด้านหลังของโรงเรียนครับ อยู่ในห้องชั้น ที่ 6 มองจากหน้าต่าง ก็เข้ามาพักที่นี่ครับยามว่างๆก็มานอนรอกัน เพื่อเตรียม รอเข้าเวรยาม วันนี้ 15 มีนาคม 2554 ร้อยปจ.ของตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร จะได้เดินทางกลับภูมิลำเนา เนื่องจากเสร็จสิ้นภารกิจที่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ที่ กรุงเทพ ช่วงนี้ กำลัง เข้าแถวรอรับฟังคำชี้แจง จากรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร ช่วงนี้ท่าน รองผู้กำกับสภ.เลิงนกทาครับท่านพันตำรวจโทวัชระพินกำลัง เช็คยอดตรวจจำนวน กองร้อยควบคุมฝูงชนของภจว.ยโสธร ครับช่วงนี้ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร ผบ.ร้อย กองร้อยควบคุมฝูงชนภจว.ยโสธร กำลังประชุมชี้แจง ให้ข้าราชการตำรวจรับทราบ ในการเดินทาง
แล้วมันก็เสียเวลาเรา ปานขาเพราะฉะนั้นขบวนที่เราตั้งลำไว้แล้วนะครับเราจะวิ่งตามหมายเลข นะเราจะวิ่งตามหมายเลขเพราะฉะนั้นในขณะนี้ที่รอเพื่อนอยู่เพื่อนจะออกเวร 16 นาฬิกา นะครับจะมาสมทบ ก็จะ คุยกับพวกเรา ครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นครั้งนี้นะครับหลังจากนี้แล้วพวกเราก็ดูรถลาของตัวเองตอนที่กลับเนี่ยไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับให้เข้าใจแล้วเดี๋ยวพอเพื่อนมานะครับเพื่อนมา ก็จะเรียกแถวเช็คยอด แล้วก็ขึ้นรถพร้อม นะครับ นาฬิกานะครับ ยังไม่16 นาฬิการอให้16 นาฬิกา หมู่ 4ของหมวด 2ยกมือ ขอบคุณครับคุณลง1 2 3 4หมวด 3ยกมือ ครับเข้าใจตรงกันเดี๋ยวผมจะให้นับนะครับ จะให้นับ
4 5 6 7 8 9
10
10 ขาด 1 เช็คด้วยนะครับสิ้นก็ขอขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับด้วยความจริงใจ นะครับด้วยความจริงใจมาครั้งนี้นะครับ รายวัน ผมมีข้อมูลอะไรก็จะมาบอกพวกท่าน นะครับการสื่อสาร ผมอาจจะ เข้มงวดกับท่านนิดนึงนะครับ แต่การเข้มงวดนั้นเนี่ย ก็เพื่อพวกเราทุกคนเพราะอะไรครับเพราะว่าภารกิจของเราเนี่ยเป็นภารกิจที่มา เสริมบชน.เพราะฉะนั้นบชน.เนี่ยเราขึ้นกับบก.ไหนเกิดเขาต้องการกำลัง แล้วการสื่อสารไม่ตรงกันนะครับพวกท่านเนี่ยออกตัวง่ายก็คือผมยังไม่ทราบครับนายยังไม่ได้บอก นะครับน้ำหนักมันก็จะมาโหลดอยู่ที่ผม เพราะฉะนั้นเวลาผมมีอะไรผมจะบอกพวกท่านภารกิจเรามีอย่างนี้งี้นะเตรียมพร้อมนะก็เพื่ออะไรเพื่อความพร้อม นะครับความพร้อมในการที่เขาเรียกใช้กำลัง เพราะฉะนั้นอย่างสมมติฐานที่เราได้เห็นกันนะครับผมยกตัวอย่างนิดนึงที่พรรคประชาธิปัตย์ ผมประชุมกับท่านสองหมวดเนี่ยยังคุยเรื่องหาที่อาบน้ำยังไม่ทันไรเลยล้อหมุนออกมาจากพรรคประชาธิปัตย์นะครับ แป๊บเดียวเขาขอกำลังหนึ่งหมวดเลย นะครับ ผมก็เลยมีความรู้สึกว่า เรายังมีความพร้อมให้ลูกน้องเราไป ที่ปากซอยสุขุมวิท 31 ได้ทันเวลา อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นการมาภารกิจครั้งนี้ มันจะไม่เหมือนกับคราวก่อน คราวก่อนอาจจะเป็นลักษณะของรูปขบวนที่ไม่มีมันเป็นเรื่องของความรุนแรงแต่ครั้งนี้มันมีความชัดเจนในเรื่องของการมาอยู่ ในเรื่องของการทำหน้าที่ มีกรอบมีเวลามีปรับในการทำงานเพราะฉะนั้นผมถึงเน้นในเรื่องของการจัดระเบียบร่างกายเพราะเรามาครั้งนี้เหมือน มา เฝ้าที่ทำงานให้กับ บก.น.4 นะครับภารกิจมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นบางท่านอาจจะคิดในใจว่าเอ๊ะทำไมนาย strict จังทำไมนายเข้มงวดจังเอ๊ะทำไมนายต้องดูเรื่องการแต่งกายเอ๊ะทำไมนายต้องดูเรื่องหมวกเพราะเราทำหน้าที่เหมือน10 เวรโรงพัก ก็คือเป็นผลัดออกผลัดเลิกพักเป็นผลัดออกผลัดเลิกพักมันอยู่แค่นี้เองนะครับเพราะฉะนั้นเวลาผู้บังคับบัญชาระดับบกน.มาตรวจเขาก็จะดูแต่ สรีระ body เรียบร้อยไหมดีไหมผมเนี่ยเข้าประชุมทุกวันไม่เคยขาดแม้แต่นาทีเดียวไปก่อนด้วย นะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลทุกอย่างที่ประธานท่านพูดผมเก็บผมจดหมดแล้วผมก็มาเล่าให้พวกเราฟัง สิ่งที่ผมห่วงก็คือว่า body เราไม่พร้อม พอ body เราไม่พร้อมปุ๊บเราจะถูกตำหนิแล้วผมก็บอกแล้วว่าการบังคับบัญชาเราขึ้นกับบชน.เวลาเขารายงานเนี่ยเขาจะรายงานไปที่บกน.4 หรือ 2 หรือ 5 แล้วก็ยิงตรงไปที่น.1 เข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นผมเนี่ยไม่อยากให้พวกเราผิดพลาดบกพร่อง ก็เลยต้องมาดูกันหน่อย นะครับ แต่ลักษณะสเปคการทำงานถ้าออกมาดีทุกอย่างเป็นไปตามสเปคผมจะไม่ซีเรียสท่านจะเดินไปทางไหนจะขึ้นนอนเวลาเท่าไหร่ผมจะไม่ซีเรียส เพราะฉะนั้นอันนี้คือกระบวนการทำงานเข้าใจตรงกัน นะฮะแล้วก็ถ้ามีโอกาสนะครับ ผมก็จะไปตรวจโรงพักทุกท่าน ก็คือไปทำความรู้จักเพราะพวกท่านบางคนเนี่ยไม่เคยทำงานกับผมมาเลยอาจจะไม่รู้ว่าไอ้นายธเนศนี่นายเขาสไตล์ไหนแบบไปทำความรู้จักกับพื้นที่โรงพักพวกเรา นะฮะเราจะได้พูดคุยกันมากขึ้น ในสไตล์ของผมนั้น ผมจะดูลูกน้อง นะครับจะไม่ปล่อยให้ตัดสินใจโดยพลการแล้วผมจะทิ้งปัญหาให้พวกท่านรับผิดชอบกันเอง ไม่มี ผมจะต้องดูก่อนให้เข้าใจตรงกันถ้าผมดูแล้วว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรา confirm แล้ว 100% ไม่น่าจะบกพร่องผิดพลาดท่าน perfect body พร้อม นะครับและยังบกพร่องผิดพลาดในอันละเล็กอันละน้อย สิ่งนี้พูดได้ นะครับก็เลยต้องทำความเข้าใจร่วมกันแล้วเดี๋ยวการเดินทางมาพร้อมกันกลับพร้อมกันแล้วก็เลิกพร้อมกัน นะครับเช็คยอดก่อนว่าเดี๋ยวเราจะไปเป็นรูปขบวนเหมือนกัน นะท้ายนี้นะครับท้ายจริงๆก็ขอให้การเดินทางของเรานะครับ ที่เดินทางจากจุดนี้กลับภูธรจังหวัดยโสธร เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับปลอดภัย แล้วก็หลายคนนะครับที่คิดถึงบ้าน โทรบอกได้เลยว่าพรุ่งนี้เช้าถึงบ้านแน่นอนนะครับก็ขอให้ทุกท่านขับรถด้วยความระมัดระวังผมก็จะเป็นรถนำเดิมผมจะนั่งคันแรกนะครับแล้วก็จะแวะที่ไหนผมก็จะโทรบอกทาง รองโอร้อยเพื่อที่จะเติมแก๊สนะครับเพื่อจะเติมแก๊สอาจจะมีสัก 2-3 ช่วงนะครับแล้วพอแวะปั๊มเสร็จนะครับ ใครจะ ตะไวว่อนบุฟเฟ่ตัวเองจัดการตามระเบียบตัวเองช่วยตัวเองได้ นะครับผมไม่ซีเรียสตรงนั้นแต่ขอนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเวลาเราขึ้นรถแล้วเนี่ยพวกเราอาจจะปลดปล่อยตัวเองนะครับถอดเสื้อหรืออะไรก็ช่างแต่เวลาลงเข้าห้องน้ำนะครับลงเข้าห้องน้ำหรือว่าเวลาจะผ่อนคลายตัวเองเวลาแวะปั๊มเนี่ยก็ขอให้สำรวมนิดนึงนะครับขอให้สำรวมนิดนึงเพราะว่าเรายังเป็นตำรวจ นะเราเป็นตำรวจสำรวมนิดนึงผมไม่ซีเรียสนะเพียงแต่ว่าพอถึงที่หมาย ภูธรจังหวัดเนี่ยขอให้กลับสู่ในแบบเดิมเพราะด้วยเวลาไม่นานนะแล้วก็ลงทางไทยประมาณ โอเคไหมครับ ก็
ทำความรบตลอดทุกการหลบเอา ตรง เลิกแถว
ช่วงนี้ก็ เดินทางกลับภจว.ยโสธร แยกย้ายกันขึ้นรถ หลังจากที่รับฟัง โอวาท จาก รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร อ้าวโฆษกให้สัมภาษณ์มาเอาเว่า พูดไหม พูดไหม ช่วงนี้
ช่วงนี้ ภารกิจของตำรวจเลิงนกทาเสร็จเรียบร้อยแล้ว กำลังจะเดินทางกลับ จังหวัดยโสธร บรรยากาศลงมูพวกไป
ขณะนี้รถกำลังเคลื่อนออกจาก โรงเรียนอุดมศึกษา เขตลาด เขตวังทองหลาง
ตาว่าเป็นมือเลยเขาอ่ะ
เดินทางกับ ขบวน ขณะนี้อยู่บนทางด่วน เดินทางกลับ ยโสธร ตามด้วยเลิงนกทา
ด้านซ้ายเนี่ยก็เป็น
อะไรครับ
อพาร์ตเมนต์
พาร์ทเมนต์
มีพร้อม ด้านขวาก็เป็น center โรงเรียนนานาชาติ
ครับ ช่วงนี้กองร้อยควบคุมฝูงชนของตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร ถึง ยโสธร ท่านผู้บังคับการ กล่าวขอบคุณ กองร้อยควบคุมฝูงชนตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร
รอบเดียวนับตั้งแต่0นะครับ ขอรอบเดียวนะครับ
ทุกคนกลับภูมิลำเนา กับสภ.แต่ละคน นี้กองร้อยควบคุมฝูงชนตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร ของเลิงนกทา เดินทางมา ถึงเลิงนกทาครับ โอ้ไออย่างใหญ่เลย หัวหน้าปอจ๋าปอ หลับ เวลาประมาณ ขณะนี้เวลา ประมาณ 02:41 น.ใกล้ถึงที่หมายครับ บันทึกภาพที่ รถดำครับรถควบคุมผู้ต้องขัง
ครับโลประกาศปจ โลปจ
มอบ เป็นตุ๊กตาให้ลูกสาว สุดที่รัก หลังจากที่เดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่กรุงเทพ นี้ณบัดนี้เวลาประมาณ 3:00 กองร้อยควบคุมฝูงชนตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรของเลิงนกทา
เดี๋ยว
ได้เดินทางมาถึงหน้าสถานีตำรวจภูธรเลิงนกทาโดยสวัสดิภาพ ทุกผู้ทุกนายครับท่าน
โอ้ยบอกให้จอดให้จอดที่เมืองไหนละบาด โอ้ยขาจัน กูติดคอจนมือกูแตก
กับผมดาบตำรวจเกษมชนะค้าบันทึกภาพ ขอปิดกล้องณ บัดนี้ครับท่าน ขอขอบคุณ จ่าสิบตำรวจพงศักดิ์บุญสร้าง พลขับ นำทีมงานของเลิงนกทามาโดยสวัสดิภาพ ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับตัวจริงเสียงจริงครับ
ลงมาเป็นคนสุดท้ายครับ
เอาแม่นั่นมึงนั่น
พบกันใหม่เมื่อชาติต้องการ
ขนมนั่นบ่เอาว่าขนมนั่น
ขอบคุณ